ในอนาคตอันใกล้นี้การอัปเดตของ One UI แปดจุดห้า จาก Samsung จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะเพิ่มความฉลาดให้กับสมาร์ทโฟนของคุณด้วยเทคโนโลยี AI ที่ล้ำสมัยมากขึ้น ซึ่งน่าตื่นเต้นมาก เพราะมันจะสามารถแนะนำสิ่งต่างๆ บนหน้าจอได้อย่างแม่นยำ และเป็นประโยชน์มากขึ้น แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือฟีเจอร์ใหม่ชื่อว่า Now Nudges ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจยังไม่ค่อยรู้จักหรือเข้าใจในตอนนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจยังพลาดไป ล่าสุดเว็บไซต์ Android Authority ได้ค้นพบข้อมูลของคุณสมบัติใหม่ในไฟล์ของ One UI แปดจุดห้า ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Now Nudges ซึ่งปรากฏอยู่ในภาพหน้าจอที่หลุดออกมาจากการวิเคราะห์พบว่าฟีเจอร์นี้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี Galaxy AI ซึ่งดูเหมือนจะคล้ายกับฟีเจอร์ Magic Cube ของ Google ที่เปิดตัวใน Pixel สิบ Series เลยทีเดียว ซึ่งความสามารถของ Now Nudges คือการช่วยแนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอของเราแบบเรียลไทม์เมื่อเราต้องการ เช่นถ้าคุณได้รับข้อความหรือภาพบางอย่างจากเพื่อนฟีเจอร์นี้จะสามารถวิเคราะห์และแสดงคำแนะนำที่เหมาะสมได้ทันที ฟีเจอร์สำคัญที่น่าจับตามองของ Now Nudges คือความสามารถในการจดจำข้อมูลในอดีตของคุณไม่ว่าจะเป็นแชท รายละเอียดภาพหน้าจอหรือข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องและสามารถดึงข้อมูลเหล่านี้ มาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว เช่นการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ที่เคยกรอกไว้แล้ว ในอดีตก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายและอัตโนมัติในครั้งต่อไปที่คุณต้องการกรอกข้อมูลในเว็บต่างๆ นอก จากนี้ยังสามารถแนะนำการดำเนินการต่างๆ บนหน้าจอเช่นถ้าคุณได้รับข้อความที่มีข้อมูลสถานที่ฟีเจอร์นี้จะช่วยนำทางคุณไปยังตำแหน่งนั้นใน Google Map ได้ทันทีหรือแม้แต่ เตือนให้คุณเริ่มแปลข้อความที่ดูอยู่ในภาษาที่ไม่ใช่ภาษาหลักของเครื่องคุณ และความน่าสนใจอีกอย่างคือฟีเจอร์นี้ยังทำงานร่วมกับแอปส่งข้อความและโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram และ WhatsApp เพื่อให้คุณได้รับคำแนะนำและข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างรวดเร็วรวมถึงฟีเจอร์ Find Out from Siri ก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปและเว็บไซต์ยอดนิยมอย่าง DoorDash Expedia Market Curry และ Trip ได้อย่างไร้รอยต่อ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี Gemini Nano AI ที่ล้ำสมัย สำหรับอนาคตอันใกล้นี้ One UI แปดจุดห้า จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆ อีกมากมาย ที่จะทำให้ประสบการณ์การใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โดยคาดว่า Samsung อาจปล่อยเวอร์ชันทดสอบ One UI แปดจุดห้า Beta ให้ผู้ใช้ได้ลองใช้งานก่อนปลายปีนี้ และคาดว่าในช่วงเปิดตัว Galaxy S ยี่สิบหก Series ในเดือนกุมภาพันธ์ หรือมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก ก็จะได้ใช้งานฟีเจอร์นี้อย่างเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียว และนี่คือสิ่งที่เราอาจมองข้ามไปในตอนแรก แต่เป็นสิ่งที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างในการใช้งานสมาร์ทโฟนของเราในอนาคตคุณคิดยังไงกับเทคโนโลยีแบบนี้ มันจะเป็นประโยชน์ หรือมีข้อเสียอะไรที่เรายังไม่รู้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนกันได้เลย